ครูคะเครดิตภาษีของหุ้นแต่ละตัวดูได้ที่ไหนคะนะวิธีที่ 1 ทุกครั้งที่นักลงทุนได้รับเงินปันผลนะคะ TSD นะศูนย์รับฝากหลักทรัพย์เขาก็จะส่งเอกสารนะคะหนังสือรับรองการหักภาษีหักณที่จ่ายนะคะ มาตรา 50 ทวิในการยืนยันการหักภาษีหักณที่จ่ายให้กับนักลงทุนมา แล้วก็บอกว่าหุ้นที่นักลงทุนได้รับมีอัตราเครดิตภาษีนะคะในอัตราร้อยละเท่าไหร่บ้างนะดังนั้นวิธีที่ 1 ที่นักลงทุนจะรู้ได้ว่าหุ้นตัวนั้นๆนะคะมีเครดิตภาษีเท่าไหร่ก็ลองซื้อมันไป100หุ้น <laughs> ลองซื้อมันไปดูนะคะเพื่อที่จะเอาใบนี้มาดูนะคะในการวางแผนเงินปันผลนะคะถ้าคุณอยากดูก่อนนักลงทุนสามารถดูนะคะเครดิตภาษีได้จากจดหมายข่าวนะคะที่บริษัทนั้นๆประกาศต่อผู้ตลาดหลักทรัพย์และผู้ถือหุ้นดูยังไงครับครูเข้าเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นักลงทุนพิมพ์ชื่อหุ้นก็กดค้นหานะคะเลือกแถบข่าวตรงนี้มันก็จะขึ้นข่าวของหลักทรัพย์หรือว่าของหุ้นตัวนั้นๆเต็มไปหมดเลยก็ต้องไปตามหาหน่อยนะเพราะว่าข่าวมันไม่ได้มีแต่ข่าวเงินปันผลนะหาข่าวที่มันเกี่ยวข้องกับมติของการจ่ายเงินปันผลนะคะหุ้นนะคะก็จะมีบอกตรงนี้นะคะบางรายนะคะก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าบางบริษัทมันไม่บอกนักลงทุนเข้าไปดูที่รายละเอียดแบบเต็มนะคะที่มุมขวามือตรงนี้ก็จะแสดงรายละเอียดฉบับเต็มนะคะว่านะคะหุ้น TCAP นะ TCAP ธนชาตินะคะมีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะหุ้นละเท่าไหร่จริงไหมแล้วก็มีราคาเสียภาษีเงินได้บุคคลในอัตราร้อยละเท่าไหร่บ้างนะคะนะเขาก็จะแจกแจงอย่างละเอียดนะนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีนะคะในการดูว่าหุ้นที่เราลงทุนเนี่ยนะคะมีเครดิตภาษีในอัตราร้อยละเท่าไหร่นี่คือวิธีที่2นะคะวิธีที่3นะคะถ้าคุณได้รับเงินปันผลมาแล้วนะคะแต่ไม่ได้รับเอกสาร50ทวินะคะนักลงทุนสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ TSD Portal นะคะเว็บไซต์นี้นะคะก็คือคนที่ส่งเอกสารมาให้นักลงทุนนั่นแหละนะคะนั้นให้นักลงทุนเนี่ยนะคะเข้าระบบก่อนนะการที่เราจะสมัครเข้าเว็บไซต์ของ TSD Portal ได้เนี่ยต้องมีการยืนยันตัวตนเนาะต้องเข้าไทย ID นะต้องมีบัตรประชาชนเนาะเพื่อที่ยืนยันว่านักลงทุนเป็นเจ้าของนะคะรหัสบัตรประชาชนนั้นจริงๆก็จะยุ่งยากนิดนึงก็ใช้เวลาประมาณ1วัน2วันนะคะก่อนที่นักลงทุนจะเข้าระบบได้นะคะเมื่อนักลงทุนเข้าระบบได้แล้วนะคะนักลงทุนไปเลือกอันนี้เลยนะคะนักลงทุนสามารถไปดาวน์โหลดหนังสือรับรองการหักภาษีนะคะของเงินปันผลที่นักลงทุนได้รับเนี่ยนะคะในไอคอนแรกของหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะจากนั้นนักลงทุนก็สามารถเลือกได้นะคะนะมีข้อมูลภาษีย้อนหลังด้วยนะคะหาเลือกปีภาษีนะคะจากนั้นนักลงทุนกดดาวน์โหลดได้เลยนะข้อดีก็คือนะคะข้อมูลภาษีที่นักลงทุนได้รับเนี่ยนะคะและถ้าอยากขอคืนเครดิตภาษีจริงๆเนี่ยนักลงทุนสามารถส่งข้อมูลให้กับกรมสรรพากรได้เลยโอ้ครับคำนวณเครดิตภาษีไม่เป็นเลยมันยากตรงไหนเข้าเว็บไซต์ของ TSD แล้วก็ไปกดตรงนี้นะคะส่งข้อมูลให้กับสรรพากรเลยนะคะถึงเวลานะคะถ้าคุณได้เงินปันผลแล้วได้รับเครดิตภาษีแล้วก็ได้ขอคืนจริงๆเนี่ยนะคะนะคุณก็ไปเดี๋ยวไปเข้าอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะจริงๆอ่ะไม่ต้องยืนยันหรอกสรรพากรรู้นะรู้อยู่แล้วนะถ้าเป็นไม่รู้นะรู้อยู่แล้วว่าได้เงินปันผลเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะแต่ทำเป็นไม่รู้นะก็4เป็นวิธีที่ advance ที่สุดนะคะที่นักลงทุนสามารถดูเครดิตภาษีได้นะคะคือการอ่านหมายเหตุประกอบงบการเงินของหุ้นตัวนั้นๆว่าหุ้นตัวนั้นๆเสียภาษีในอัตราร้อยละเท่าไหร่นะคะอัตรานั้นก็จะเป็นเครดิตภาษีให้กับนักลงทุนนะคะแต่ถ้านักลงทุนยังไม่เคยอ่านหมายเหตุประกอบงบนะคะที่มีประมาณ80หน้านะคะนักลงทุนก็จะงงๆนิดนึงว่าต้องอ่านบรรทัดไหนเนาะดังนั้น3วิธีที่ basic ที่สุดที่ทำให้นักลงทุนสามารถดูเครดิตภาษีจากหุ้นได้นะคะก็คือ3วิธีที่ครูได้บอกไปนะ